แบตหมด พี่ครับ ผมขอชาร์จแบตหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับปลั๊กอยู่ใต้โต๊ะครับกาแฟหมดสั่งกาแฟนะครับ
ได้ครับ โอ๊ย
อุ้ย กำลังจะบอกว่าระวังชนโต๊ะครับ
ครับ
โต๊ะเป็นอะไรไหมครับ
เป็นห่วงหัวผมสิครับ
ครับ
เฮ้ย เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวนะครับคุณลูกค้าเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ มันดูดเงินผมออกไปหมดเลยครับ นี่เงินในบัญชีผม500,000 กว่าบาท มันดูดออกไปตึ้ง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 เลยครับเมื่อกี้
เดี๋ยวนะครับมันเป็นไปได้ยังไงครับผมก็เห็นคุณชาร์จแบตอยู่เฉยๆนะครับ
ผมว่าต้องเป็นที่ปลั๊กของคุณแน่ๆเลยปลั๊กมันดูดเงินผมไปครับ
เดี๋ยวใจเย็นๆครับผมว่าเป็นที่สายชาร์จคุณหรือเปล่าครับ
เฮ้ยหมดเอ้ยสายชาร์จผมได้ยังไงเราสายชาร์จผมใช้มาเป็นปีเลยนะพี่ถ้ามันจะดูดนะก็คงจะมีแค่ไฟดูดผมโดนดูดประจำ
เอ้ยหรือว่า คุณไปทำอะไรเกี่ยวกับโทรศัพท์มาหรือเปล่าครับ
ผมนึกออกแล้ว ผมเพิ่งเปลี่ยนเคสโทรศัพท์มาใหม่ <laughs> ต้องเป็นเคสโทรศัพท์ดูดเงินในบัญชีผมไปแน่ๆเลยโอ้ย
โอ้เคสโทรศัพท์นี่เหรอครับ
เฮ้ยระวังระวังอย่าไปเข้าใกล้มันอันตรายนะครับมันเป็นเคสดูดเงินผมหมอบเลยหมอบเลย โทรหารัฐบาลบอกว่าประกาศสภาวะฉุกเฉินให้ผมหน่อย
ใช่ครับโทรหารัฐบาลโอ้ย นี่แค่เคสโทรศัพท์ครับไม่ใช่ซีเซียม137เอ้ยโอ้คุณตำรวจครับคุณตำรวจครับมาทางนี้นะครับนี่ครับ
คุณตำรวจ
บอกว่าเคสดูดเงินครับ
เอ๊ะถ้าไม่ใช่เคสมันก็ต้องเป็นปลั๊กหรือไม่ก็ต้องสายชาร์จแน่นอนเลยมันต้องดูดเงินผมไปครับ
ดิฉันว่าไม่ใช่ทั้งสองอย่างค่ะ
แล้วอะไรมันดูดเงินในบัญชีผมไปครับ
เอาอย่างนี้นะคะใจเย็นๆแล้วลองเล่าให้ดิฉันฟังหน่อยได้ไปทำอะไรกับมือถือของคุณหรือเปล่าคะอย่างเช่นดาวน์โหลดลิงก์จาก SMS แปลกๆหรือเปล่าล่ะคะ
เฮ้ย ผมนึกออกแล้วครับ ผมทำธุระกับกรมสรรพากรครับ
พอจะมีเค้าค่ะลองเล่าต่อสิคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนายผมเจ้าหน้าที่จากกรมสรรพากรนะครับจะโทรมาแจ้งเรื่องคุณมีภาษีติดค้างอยู่จำนวนมากจะต้องเสียค่าปรับครับ
อุ้ย เข้าใจผิดแล้วครับ ผมจ่ายทุกปีนะครับไม่ได้ติดค้างนะครับ
แต่ในข้อมูลของกรมสรรพากรเนี่ยแสดงขึ้นมาว่าคุณมีภาษีติดค้างมา3 ปีแล้วนะครับกรุณาจ่ายภาษีย้อนหลังพร้อมค่าปรับด้วยครับ
ผมว่าลองตรวจสอบใหม่ดีกว่านะครับ
นี่ถ้าคุณไม่แน่ใจนะครับกรุณา add ไลน์ของกรมสรรพากรตามที่เราส่งให้ใน SMS ด้วยครับ
ได้ครับยินดีครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย จ่ายทุกปีแล้วบอกไม่จ่าย มาแล้ว มาเป็นไฟล์ APK ให้โหลดเลยเหรอครับ ไม่ต้องเข้าไปโหลดใน Google Play หรอครับ
เป็นแอปพลิเคชันอัปเดตล่าสุดครับยังขึ้น Google Play ไม่ทันสามารถติดตั้งได้เลย ถ้าขึ้นอะไรมาก็กด yes ตอบรับไปอย่างเดียวครับ
Yes ครับ
กรอกข้อมูลทุกอย่างตั้งแต่การตั้งรหัสผ่านนะครับ ชื่อ ที่อยู่ หมายเลขบัตรประชาชนบัญชีธนาคารเราจะได้ตรวจสอบได้อย่างถูกต้องครับ
ได้ครับ เลขบัญชี พอผมกรอกข้อมูลเสร็จเขาก็บอกว่าตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นความผิดพลาดของกรมสรรพากรบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ติดค้างภาษีอะไรเข้าใจผิดนะครับก็เลยวางสายกันไปครับ
ดิฉันเชื่อว่าแอปพลิเคชันที่ติดตั้งเนี่ยไม่ใช่แอปพลิเคชันของกรมสรรพากรหรอกค่ะ น่าจะเป็นแอปควบคุมมือถือระยะไกล ซึ่งทำเลียนแบบให้เหมือนกับแอปของหน่วยงานรัฐ หลังจากที่ดาวน์โหลดแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถเข้าควบคุมมือถือของเราได้เลย สามารถเปลี่ยนรหัสมือถือ แล้วก็ขอ OTP จากโทรศัพท์มือถือของคุณเนี่ยเพื่อที่จะไปเบิกถอนเงินจากบัญชีธนาคารของคุณ โดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลย บางคนเนี่ยนะคะ พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ โทรศัพท์ค้างทันที ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยก็จะเป็นการดูดเงินจากบัญชีหายเกลี้ยงไปเลยล่ะค่ะ
ใช่ครับเกลี้ยงจริงๆเลยแล้วแบบนี้ผมต้องทำยังไงอะครับ
ไปแจ้งความแคปหน้าจอมือถือแล้วนำหลักฐานไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ แต่ว่าบอกตามตรงนะคะว่าตามจับยากมากๆเลยล่ะค่ะ สำคัญที่สุดเลยนะคะ คุณต้องป้องกันตัวเองก่อน ไม่มีหน่วยงานไหนของรัฐที่จะโทรหาประชาชน แล้วก็บอกให้ add ไลน์แล้วก็ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหรอกนะคะ ซึ่งหากจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเหล่านี้เนี่ยจะต้องผ่าน App Store หรือ Play Store เท่านั้นนะคะ สำคัญที่สุดนะคะ อย่ากดลิงก์หรือดาวน์โหลดอะไรมั่วๆค่ะ หากไม่มั่นใจเนี่ยให้โทรไปสอบถามหน่วยงานที่เขาอ้างถึงโดยตรงจะดีกว่านะคะ เพื่อความปลอดภัยของคุณเอง จำไว้นะคะ เช็คให้ชัวร์ก่อนเชื่อเสมอค่ะจำไว้นะคะ
ครับขอบคุณครับ
โอ้ย ครับผม
เช็คให้ชัวร์ก่อนเชื่อ
ใช่ งั้นผมขอ add ไลน์ผู้หมวดได้ไหมครับ